วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทย ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล จากห้องประชุมราชบพิธ ชั้น ห้า อาคารดำรงราชานุสรณ์ กระทรวงมหาดไทย ถึงศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด โดยมีนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ ในส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรี นายธีรยุทธ์ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมขุนแผนชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี